โอ้
ตายแล้ว
เป็นไงคะความรู้สึกเป็นไงคะแบบมันตื้นตันใจ
จริงจังมาก
ไปเลยนะ
ก็จริงๆผมรู้สึกดีมากทุกๆครั้งแหละที่ได้รับรางวัลอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเป็นรางวัลชิ้นงานอ่ะเราจะไล่ขอบคุณได้แบบดีกว่านี้อะไรเงี้ย
อืมอืม
แบบค่อนข้างง่ายกว่าเพราะเราทำงานกับหลายๆคนใช่ไหมครับแต่ว่าพอเป็นรางวัลศิลปินแห่งปีอ่ะ มันจะขอบคุณตัวเองต่อหน้าคนมันก็ยังเขินๆแหละเหมือนทุกๆปีอะไรเงี้ยเพราะ
เออ
ค่ะ
ว่าที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้รู้สึกว่า เรา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สุดๆเราก็ค่อยๆเติบโตเดินทางไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราตั้งใจกับทุกๆก้าวแค่นั้นเอง
อืม อืม
ก็ขอบคุณทาง
ค่ะ
Nine Entertain มากที่มอบรางวัลนี้ให้ครับตัวผมก็ดีใจมากแล้วก็มันเป็นขวัญกำลังใจให้นนทนนท์ได้เป็นตัวเองแล้วก็มั่นใจมากขึ้นอีกนิดนึงอะไร
อืม
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณมาก
วันนี้ก็เลยไม่ได้ใส่แว่นมารับรางวัล
เอาวันนี้ไม่ได้ใส่แว่นครับพอดีลืมไว้
แต่
เออ
ใช่
มันก็หล่ออีกแบบเหมือนกันนะคะแบบ
จริงเหรอเรามันต้องถอดบ้างอะอะไรเงี้ย
เออ
อ๋อ
ใช่มันต้องมีเปลี่ยนบ้างมันเจ็บดั้งไปหมดแล้วครับชีวิต
เวลาใส่บ่อยเกินเหรอ
ผม ใส่ดั้งมาตั้งแต่ป.3 แล้วอะเพราะนั้นมันก็เอ้ยใส่ดั้งว่ะใส่แว่น
อ๋อ
ใส่แว่น
ใส่แว่น
ใส่แว่นมาตั้งแต่ป.3 ปวดแว่นไปหมดแล้ว
โอ้เหรอ
ปวดดั้งไปหมดแล้ว
ได้
อันนี้เป็นนักร้องหรือตลกคะ
ไม่ เราคุยเรื่องอะไรกันนะฮะเรายังต้องคุยไหม
อ๋อรางวัลรางวัล
อ๋อโอเคครับ
อยากขอบคุณ
แต่ว่าถ้าพูดถึงนนทนนท์เขาก็ให้เป็น legend ใน
อุ้ย legend
เรื่อง
Legend
อะ
ของวงการ
เหรอครับ
ตำนานแล้วอ่ะ
เพลงแล้วเป็น legend แล้วไง
เฮ้ย
Legend อะไร
เป็นคนแก่
เออ
อ๋อเป็นคนแก่เหรอ คุณด่าเจฟคุณด่าอิงค์วรันธรเหรอครับ
ไม่แก่ไม่แก่
ว้ายคุณพาดพิงเองนะคะ
คุณด่าได้ยังไง
ไม่แก่
เหล่านั้นคือคน30แล้ว
อ๋อ
แต่เรา
ซึ่งเรา
ผม 29ผมยังไม่
ว้า
ว้ายเด็ก
30 เลย
ย
ที่สุดเห็นกันมาตั้งนาน
จริงๆผมเห็น <laughs> พี่แจ็คมาตั้งแต่ซีรีส์หนัง คุณจะมาปักปำว่าผมโตที่สุดในวงการนี้ไม่ใช่แล้วนะฮะ
อ่า
คุณแค่เห็นผมมานานแต่ผมไม่ได้โตที่สุดโตที่สุดแก่ๆนี่ก็จะมีเจฟ ก็จะมีวรันธรนี่
เออ
คือเป็นเจเจละ
เออ
อ๋อ
เป็นเจเจแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าอยู่แพ็คด้วยกันมีโบ
อ๋อ
อ่า
ด้วยโบก็ถือว่าโต
อ่า
อ๋อขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมคะรางวัลอุ้ยมากมาย
ขอบคุณใครเป็นพิเศษเหรอครับจริงๆผมว่าขอบคุณสังคมแหละที่ หล่อหลอมใช่เพราะว่าคือมันไม่ใช่รางวัลแบบชิ้นงานอ่ะผมก็ไม่รู้จะขอบคุณคือรางวัลศิลปินเดี่ยวมันคือการที่เราได้เป็นตัวเองใช่ไหมครับ
สะสมมาไงเออ
ใช่แต่ผมก็ไม่ได้มั่นใจถึงขั้นที่ผมจะขอบคุณตัวเองเพราะนั้นขอบคุณสังคมละกันที่ช่วยหล่อหลอมผมให้เป็นแบบนี้ไม่ว่าทั้งดีหรือไม่ดี
แฟนคลับ
เออ
ครับ
ไหมล่ะนิดนึงแฟนคลับ
จริงๆผมรู้สึกว่าสังคมของผมเนี่ยก็คือมีแต่แฟนๆตลอดการเดินทางมา13 ปี 12 ปีอะไรเงี้ยอาจจะดูมานานแต่ผมยังไม่30เหมือนเจฟนะครับเพราะนั้น ต้องขอบคุณนะครับที่เขาให้ผมเป็นตัวเองในทุกๆย่างก้าวอะ
เออ
ในเรื่องการตัดสินใจการ
อุ้ยไฟดับใคร
อย่าง Happy birthday to you
เด ไม่เกิดอ่ะ ไม่วันเกิดเหรอ
คนไทย
อะไรเกิดขึ้นคะ
เราได้ประโยชน์อะไรหรือยังนะจากอันเนี้ย
ไฟมันตกไฟมันตก
จริงเหรอหน้ามืดไปแล้วเหรอเดี๋ยวรอไฟสว่างแล้วพี่ค่อยถ่ายผมใหม่
ไม่ได้ไม่ได้ต้องรอไฟต้องรอไฟ
อ๋อ
เพราะว่าลำพังก็ตัวดำอยู่แล้ว
มีใคร อีกไหม
รอไฟดีกว่า
อ้าวมาแล้ว
โอเค สุขสันต์วันเกิดนะครับ
ต่อ
อ่ะ ต่อเลยนะครับ ก็ขอบคุณแฟนๆแหละครับ ที่ support ผมมานี่แบบโอ้โหกล้องเยอะมาก ก็ตลอด 13 ปีครับ ไม่มีช่วงเวลาไหนเลยที่ได้เติบโตกับพวกเขาแล้วรู้สึกว่าไม่เป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำทุกช่วงเวลามันเติบโตมาผ่านแฟนๆหลาย ๆ คน ตั้งแต่แบบยังเป็นเด็กๆ วิ่งตามรถตู้เราสมัยก่อนอะไรเงี้ยจนตอนนี้โตมาเป็นหมอรักษาหมาเป็นหมารักษาหมออะไรเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่าดีใจหลาย ๆ คนที่แบบณตอนนั้นเป็นนักศึกษามหาลัย แล้วเราไปทัวร์คอนเสิร์ตอเมริกา แล้วไปเจอว่าเขาเป็นแบบเป็นหมออยู่ที่นั่น เป็นทำแลบอยู่ที่นั่นอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าดีใจที่ได้มีส่วนเติบโตกับแฟนๆทุกคนนะครับ แล้วก็พวกเขาได้เป็นตัวของพวกเขา โชคดีที่สุดคือการที่ ผมว่าผมกับพวกเขาคือ healthy relationship เนาะ คืออยู่กันโดยที่เรามีระยะที่ดีต่อกัน
อืม
แล้วก็เติบโตไปด้วยกันมองเห็นกันอยู่ตลอด ซ่งก็เดี๋ยวน่าจะเป็นอีกหนึ่ง
อืมึ
milestone ที่ดีในปีนี้ ในเรื่องของคอนเสิร์ตเดี่ยวก็น่าจะได้เจอกันกับทุกคน
ค่ะเอาเลยค่ะ กันยาใช่ไหมคะ
กันยานี้
เอ้ย โอ้โห ผม
อุ้ย
ส่งบอลเข้าข้อเท้าเลยเหรอครับ
กันยาใช่ไหมได้ข่าวแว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 ว
โอ้เข้าข้อเท้าสื่อเวอร์ ครับ
แววมาว่ากันยาเจอแน่
ผมพูดอะไรไม่ได้ คือลำพังวันนี้ผมจดแค่กระดาษแบบว่า
ไหน
ขอบคุณ Nine Entertain มาอย่างเดียวว่าเพราะว่ามันมีคนที่อยู่เบื้องหลังการเป็นนนทนนท์ใช่ไหมครับ
อ่า
ผมก็เลยพูดไม่ได้
ไหนอะ
ว่า
อันนี้ด้านหลังคือเป็นโพยพูดขอบคุณ
ใช่ใช่เคยพูด
แล้วด้านหน้าคือ
อันนี้เป็นขยะรีไซเคิลฮะ เป็นกระดาษรีไซเคิลพอดีเรา
สามรอบ
สามรอบ
5, 6 7 กันยานิ่งๆหน่อยค่ะนิ่งๆเขาไม่เห็นเลย
ทำ ได้ ไม่ พี่ไม่คุยเรื่องรางวัล Nine Entertain กันแล้วเหรอ
เสร็จแล้วไงเสร็จแล้วไง
รางวัลนี้มีคุณค่ากับผมรางวัลนี้มีคุณค่ากับพี่ๆไหมฮะ
อันไหนลองอ่านโพยที่จดมาให้ฟังได้ไหมคะอาชู
อ๋อจริงๆขอบคุณ
เออยกสูงสูง
อย่านี่ผมเขียนว่าอย่าลืมขอบคุณ Nine Entertain Award 2025
เออ
แล้วก็รางวัลตืดๆแล้วแต่ว่าเราเข้าชิงอะไรแล้วเราได้อะไรใช่ไหมขอบคุณ Nine Entertain นี่พี่ๆคณะกรรมการ
เออ
Love Is แล้วก็พี่ๆทีมงานใน
เออ
Love Is ทุกท่าน
เออ
รวมไปถึงแฟนๆนนแฟมทุกคน
แล้วก็คอนใหญ่ EP 3 ไป
โอ้ยอันนี้
3 Impact 3 รอบ
อย่าไปซีเรียสนะมันไม่มีอะไรฮะ
ไปเลย
เขา
มันคอนเสิร์ตใครอ่ะ
ไม่ให้พูดอะไร เพราะว่าคอนเสิร์ตมันอีก 3-4 เดือน
แล้วขายบัตรวันไหนคะ
ใช่ ผมยังไม่อยาก ไปแบบมีกระแสอะไรมากเพราะเดี๋ยวเข้าไปปั่นแฮชแท็กมนุษย์ทีเดียว ตอนนี้ผมเกณฑ์ละใน Twitter เนี่ยเกณฑ์ account ที่เป็นเว็บพนันทั้งหมด ช่วย
ไม่ได้
เข้าไปทีนี่โอ้โหมีแต่อะไรไม่รู้ตอนนี้
อ่ะสรุป
แต่สามรอบนะสามรอบนะ
ประมาณนะครับ
รอบ
สามรอบนะ
3 รอบนะคิดว่าผมว่าอาจจะเช่ารอบหนึ่งไว้แบบนั่งพักอ่ะ ใช่แบบนั่งคุย
นนสามรอบมันไหวเหรอ
มันไม่มีเกณฑ์เนี่ยว่าเราจะต้องเล่นคอนเสิร์ตทั้ง3รอบใช่ไหม ใช่
นั่งเล่นรอบนึง
เช่าฮอนั่งเล่นนั่งกินข้าวกัน อะไรเงี้ยอาจจะก็ได้
ซื้อรอบกินข้าวก็ได้
ใช่ลำพังชื่อคอนเสิร์ตผมก็ไม่ได้ปกติทุกๆปีนะ
ชื่ออะไรนะคะ
อ๋อปีนี้ยังไม่ได้คิดเลยฮะแต่คิดว่าน่าจะเกาะแถวๆสี่พยางค์ก่อนหน้านี้เรามีอะไรเรามีทะเยอทะยาน จริงจริงจังๆแล้วก็มี4ภาคที่เราโชว์เอาไปก็คือเล็กๆแต่ลึกใช่ไหม ซึ่งในทุกๆ EP มันก็ได้กระแสตอบรับที่ดีมากๆอย่างล่าสุดจริงจังๆเราโชว์เอา9นาทีซึ่งปีนี้เราคาดหวังมากๆว่าจะให้อยู่ประมาณที่9วัน ที่โซเอาเพราะมันขยาย3วันอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ก็เอาที่สะดวกแล้วกันเอาที่สะดวกแต่ว่าบอกเนิ่นๆให้แบบ ให้น้องๆได้
พูดเยอะแล้วทีมงานพูดเยอะแล้ว
เอาเหรอแล้วผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย คอนเสิร์ตเนี่ยเอาเป็นว่าผมไม่ได้พูดอะไรเลย ผมไม่ได้พูดอะไรเลยแล้วกัน
พี่โร
ขอถามอีกหนึ่งอย่างค่ะเราเห็นภาพน่ารักน่ารักจากแฟนคลับเวลาเราบินไปที่ไหนก็ตามก็จะมีแฟนคลับ ไปคอยหาแล้วตัวเราเองก็แบบ support แฟนคลับในการซื้อของกินให้ด้วย
เอาเขาก็ต้องกินเขาก็ซื้อของกิน
ไม่ใจดีจัง
เขาก็ต้องกินบางทีเขามาซื้อคอนเสิร์ตเราแล้วเขาก็แบบ อ๋อเขา
ใจดีจัง
ใจไม่หรอก
หลายๆคนบอกเรา
ผมได้รับผมจึงเข้าใจการให้มั้ง ผมว่าตลอดการทำงานที่ผ่านมา เราได้รับมาเรื่อยๆตลอดแล้วก็ผมไม่ได้รู้สึกว่าไอ้สิ่งที่ผมทำมันคือ extra หรือพิเศษเพียงแต่ว่าถ้าผมสะดวกมีเงินสดติดตัวอะไรเงี้ยสามารถซื้อได้ ก็ซื้อฝากวันนี้ก็มีเจอใครก็แจกลูกอม ก็แจกฟิชเชอร์แมนอะไรเงี้ย
ขอบ้างได้ปะ
ฮะ
ขอบ้างได้ปะ
ขอบ้างยังมีอยู่ไหม
อยากรับจากมือ
ไม่ไปยากเลย
โอ๊ยฝั่งนี้ก็อยากได้นะคะ ฝั่งนี้ก็อยาก
อะไรติดคอคะ
อันนี้
ก็
เอาไม่แจกต่อแล้วเหรอ
ใช่หลักๆผมว่าประมาณนั้นมั้งคือแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าแฟนๆเป็นจัสคนดูอ่ะผมรู้สึกว่า เวลาคนชื่นชอบกันมันก็อาจจะเป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหมผมก็รู้สึกถึง ในความสัมพันธ์นั้นน่ะว่าเราสามารถถามก็ได้เล่นเสร็จลงมาแล้วเฮ้ยวันนี้เป็นไงบ้างงานวันนี้เป็นไงบ้างอะไรเพราะเขาก็เสียตังค์มาดูนะ เราก็ควรจะได้รับ feedback ด้วยว่าเราควรจะไปพัฒนางานต่อยังไงเพราะว่ามันมีเป็นร้อยความต้องการแล้วเราไม่ตอบโจทย์ทั้งร้อยความต้องการแน่ๆ
ใจดีใจงามนะคะ
อบอุ่น
ไม่เลยผมมีตังค์ติดตัวเฉยๆไม่มีตังค์ก็ทำไม่ได้หรอกใช่ใช่
แต่คือเวลา แต่คือเวลาแฟนคลับซื้อของมาให้เราเราถามกลับว่าเท่าไหร่เดี๋ยวเราให้คืนด้วยนะ
ใช่ถ้าเกิดอยากได้พอดี ใช่มีบางทีแบบเขาซื้อเกมมาอย่างเงี้ยร้านที่ผมซื้อประจำเนี่ยเจ๊งละตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมา แล้วผมก็ไม่มีซัพพลายเออร์ที่นำของเข้ามาอีกแล้ว ก็จะมีคนหนึ่งน่าจะคุณเบลนี่แหละ เขาก็จะรู้คุณเบลนี่เท่าไหร่อ่ะน่าจะหลายปีแล้วอ่ะ 7-8 ปีอะไรเงี้ยเยอะมากครับแล้วก็ เขาก็จะมีเซตแปลกๆอะไรเงี้ยที่เอ้ยบังเอิญเราอยากได้พอดีเราก็เลยแต่เราอ่ะไม่อยากเอาอะไรมาฟรีๆอะไรเงี้ย
อ่า
ก็จะพยายามถามตลอดว่าอันนี้มันแพงไปหรือเปล่าถ้าแพงไปก็เก็บไว้
อ่า
หรือถ้ามันคืนได้คืนเงินได้เปลี่ยนได้ก็เอาไปเปลี่ยนไปคืนอย่างเงี้ยก็มาเจอกันผมว่าโอเคเพราะว่า
อ่า
เวลาชีวิตนี่เป็นอะไรที่มีค่าที่สุดอะเราเสียเวลาชีวิตให้ใครสักคนอะไรเงี้ย
อ่า
เหมือนในคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นอย่างเงี้ย
มันอบอุ่นจริงๆเราไม่ได้พูด
แต่เราไม่ได้พูดเรื่องคอนเสิร์ต เราไม่ได้พูด
ในคอนเสิร์ตมีแจกลูกอมไหมคะ
คอนเสิร์ตเหรอครับเราอาจจะโปรยเข้ามาแต่เราจะห่อน้ำแข็งด้วยนะผม
แตกกันหมดทั้ง
ใช่ให้มาเป็นลูกเห็บอะไรอ่ะ
เอาเป็นว่าขอบคุณ
ใช่เนี่ยผมไม่ค่อยชอบอยู่ร้อยไมล์เพราะอย่างงี้มันไปเรื่อยมันไปเรื่อยเกินอ่ะ
เอาว่า ดีใจกับนนท์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณพี่ๆมากนะครับ
กลัวนนท์เหนื่อย
หวังว่าจะได้สาระและประโยชน์ไปบ้างนะครับ
คอนเกตคุณนนท์นะคะถ่าย